อุ้ยนะครับสัญญาณเหมือนจะไม่ไปหรือเปล่าพี่น้องครับ อาจจะมีบางสถานีมีปัญหานะครับเออนี่ก็สัญญาณ หายไปช่วงหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้ <laughs> ที่จีนเนี่ยเขาบอกเลยนะครับ สมน้ำหน้าแล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศอเมริกาเนี่ยนะ ว่าเขาไว้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยเกิดการจลาจลยังไงสมน้ำหน้านะทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นประมาณอย่างนี้นะ retribution <laughs> นะ นี่ก็ ไม่มีแล้วครับความสัมพันธ์ที่จะดีต่อกันวันนี้เป็นศัตรูกันตรงๆแล้วนะครับ อันนี้ทาง เพโลซี่นะครับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย ขอให้นะ เอาออกนะครับ เรียกว่าอนุสาวรีย์ต่างๆที่ ยู เอส Capitol ที่เมืองหลวงวอชิงตันดีซีเนี่ยสิบเอ็ดอันนะครับ สิบอันสิบเอ็ดอย่างนะครับซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ของนะความเกลียดชังไม่ใช่นะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมใดๆนะ ก็นี่ก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันนะ ก็เรียกว่าชำระประวัติศาสตร์กันเลยนะพี่น้องวันนี้ นะเรียกว่าไม่เอาไว้อะ ของอันใดๆก็ตามที่เป็นการเหยียดผิวเป็นการสร้างความเกลียดชังนะ นะใครก็ตามที่เป็นอดีตนักรบทั้งหลายที่ทำอะไรไว้แล้วก็โหดเหี้ยมป่าเถื่อนแม้ว่าจะเป็นผู้ชนะก็ยกสรรเสริญกันขึ้นมาเนี่ยวันนี้เขาจะรื้อแล้ว มองในด้านหนึ่งก็เออนะไปกันขนาดนั้นนะแต่มองในอีกด้านหนึ่งเฮ้ย มันก็เจ๋งเหมือนกันนะประเทศนี้นะ แล้วนึกถึงบางประเทศเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ย นะ หมุดคณะราษฎรเขายังเอาออกไปนะครับแล้วทำลายอะไรหลายอย่างเออถ้าประชาชนชนะบ้างอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น บอกได้เลยประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมผมบอกได้เลยไม่เหมือนเดิมนะครับ อ้าว อันนี้นะครับที่ลาสเวกัสนะครับนายตำรวจท่านนี้นะครับเนี่ยโดนยิงที่ในช่วงที่ไปดูรายการชุมนุมเนี่ย ก็แกอาจจะนะ ตลอดทั้งชีวิตนี้นะครับอาจจะ โอ้อยู่เครื่องช่วยหายใจไปตลอดชีวิตนะครับอาจจะไม่ฟื้นเสียดายนะครับหน้าตา นะวัยยังหนุ่มครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเขานะครับ อาจารย์ที่ ยู ซี แอล เอ นะครับ แกปฏิเสธที่จะให้สิทธิพิเศษกับนักเรียนคนดำ ที่เรียนออนไลน์นะ นะ เพราะว่าแกบอกว่าเฮ้ยฉันจะไปรู้ได้ไงชื่อดูดูชื่อแล้วจะรู้ว่าใครนะเป็นคนดำคนขาวพ่อแม่เป็นคนดำคนขาวยังไงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแกก็ปฏิเสธนะ นะ แกชื่อ นะกอร์ดอนคลายนะครับ กอร์ดอนคลาย ก็ แกก็ไม่ยอมมันก็บอกว่าเฮ้ยมาแขวนฉันนี่นะต้องยกเลิกออกไปอย่างเด็ดขาดนะครับนี่ใช่จริงๆเนี่ยมันก็เกินไปนะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยนะ ถึงขนาดนะปลด นะไม่ให้รักษาเขาเรียกไม่ให้ทำงานอยู่ระยะหนึ่งอะไรเงี้ยนะปลดเลยอะ <laughs> ปลดชั่วคราวนะ เออ ก็ว่ากันไป ดูไบวันนี้มีปัญหานะพี่น้องเศรษฐกิจอาจจะล่มสลายนะครับเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ยิ่งเจอ pandemic เข้ามาเนี่ยนะครับการระบาดตรงนี้ซึ่งจริงๆมันลงทุนอะไรไปเยอะนะครับเนี่ยเวลานี้เนี่ยเครื่องบินก็ไม่เข้าการท่องเที่ยวก็ไม่ไปการเงินก็ลำบากนะพี่น้องถ้าสนใจนะครับนี่ที่นี่นะเขาให้รายละเอียดดีมากนะครับเนี่ย นะครับ นะ มันไอ้ที่สร้างไว้ลงทุนไว้นะพอโลกมันหยุดนี่มันกระเทือนนะครับแล้วเขาลงทุนไว้เยอะมากในช่วงสิบปีหลังเนี่ย โครงการต่างๆเข้าไปนี่ผมยังไม่ได้เจาะนะครับว่า อิทธิพลของจีนเป็นยังไงอันนี้น่าสนใจนะครับ นะ คือผมบอกว่าประเทศอย่างนะดูไบเนี่ยคนผ่านเยอะผ่านเข้าผ่านออก ก็ไม่น่าจะมีคนติดมากแต่ความเป็นจริงเนี่ยเท่าที่ดูตัวเลขครั้งที่แล้วที่เราดูกันนะนะ ยู เอ อี ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง ก็ไม่น้อยนะ ยู เอ อี เนี่ยนะ ยู เอ อี นะครับ United Arab Emirates อ่านี่ ติด สี่หมื่น นะครับ คือถ้าพี่น้องไปอยู่ในแถวนั้นเนี่ยนะก็ต้องเห็นว่าสังคมเขานี่ไม่ใช่เปิดให้คนไปได้ ทั่วไปนะยกเว้นในเมืองนะ นะไปช้อปปิ้งอะไรไปดูเมืองแถวบริเวณนั้นไปนอนโรงแรมแถวนั้นแต่ว่าจะเข้าลึกไปถึง เมืองอื่นๆนะย่านอื่นๆของเขานี่ก็ไม่ใช่จะง่ายนะ แต่ว่าการตายนะไม่เท่าไหร่นะแล้วเขาก็ตรวจไปเยอะนะครับ ตรวจไปสองล้านห้าแล้วก็พบ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น นะ อืม เรื่องการตรวจนี่นะทั่วโลกก็ อเมริกานี่ตรวจเยอะกว่าเขาเลยนะฮะตอนนี้ นะแต่จีนนี่ตัวเลขมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่มีใครน่าเชื่อถือที่บอกที่บอกว่าที่ อู่ฮั่นนะครับพลเมือง ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยก็จะให้ตรวจกันหมดเลยแต่ตรวจไปตรวจมาแล้วปรากฏว่าเขาบอกว่า นะหนึ่งเนี่ย เงินทองมหาศาลและคนที่ตรวจต้องจ่ายนะ แล้วก็ออกมาแล้วคำนวณแล้วเป็นรายได้มหาศาลมากเลยแล้วไอ้พวกนี้เนี่ย ส่งไปทางยุโรปอะไรเขาก็ไม่ค่อยรับเพราะว่าการผลของมันนี่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันแค่สามถูกต้อง สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนก็ไปตรวจไปตรวจปรากฏว่าเป็นไงครับ <laughs> ไม่มีคนติดเลย <laughs> ศูนย์ คนทั้งเมืองไม่มีคนติดเลยครับเอานะก็ว่ากันไปนะครับแล้วเอาที่เอาที่สบายใจนะครับ แต่ว่าเนี่ยตอนนี้หลายเมืองบางเมืองนะครับ ก็ ค่อนข้างจะยังมีปัญหาอยู่นะ มัน นะ มันยังต้องปิดบ้านปิดเมืองเหมือนอู่ฮั่นเลยแล้วก็คน นะที่ติดแล้วก็กลับมาติดอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ทวิตเตอร์ นะครับนี่นะ ก็มาอีกแล้วครับ ใครก็ตามที่ไปวิพากษ์วิจารณ์พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ นะ แล้ว ก็อาจจะมีการกดเอาไว้นะครับมีการบีบเอาไว้นะ แล้วขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ เป็นพวกหัวแข็งทางการเมืองของประเทศจีนเนี่ย นะปรากฏว่าบัญชีเนี่ย นะ โดนโดนแขวนไปเหมือนกันนะแต่ถ้าใครก็ตามเขียนนะ ชมปักกิ่งนะชมรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยยังอยู่ได้ดิบดีได้ดีอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีการ นะ ส่งคำร้องเข้าไปนะครับ นะส่งคำร้องเข้าไปที่ White House ว่าเฮ้ยนี่นะ Twitter เนี่ยมันทำอย่างนี้นะนะครับนี่ นะให้ไปสอบสวนด้วยนี่ก็สนุกเลยครับวันนี้นะสนุกเลย ก็อเมริกานะครับก็จะหยุดสายการบินจากประเทศ จีนที่จะเข้ามาที่อเมริกานะ อืม ก็ทำมาระยะหนึ่งแล้วนะครับนะประกาศกันไประยะหนึ่งแล้วนะครับ ฝ่าหลุนกงวันนี้นะครับในประเทศจีนเนี่ย จริงๆทั่วโลกบีบนะครับแล้วก็องค์กรที่คล้ายๆเกสตาโปของรัสเซียเลยนะ อ่า เขาเรียกอะไรนะฮะ อ่า มันเหมือนยุบไปแล้วคือหน่วยทหารที่ไล่ล่าอย่างนี้หน่วยตำรวจนะครับ นะตำรวจลับ ไล่ล่าแล้วก็ไล่ฆ่านะฝ่าหลุนกงเนี่ย ก็ทั่วโลกเขาประณามนะ ก็นึกว่าจะหายไปแล้วปรากฏว่ามีข่าวรายงานว่าเนี่ยตอนนี้ยังทำงานอยู่อะไรอยู่นะ ก็น่าสงสารและพี่น้อง ฝ่าหลุนกงนะครับที่อยู่ในฮ่องกงก็เป็นกังวลนะครับว่ากฎหมาย กฎหมายเรื่องความมั่นคงทั้งหลายที่กำลังจะออกมาเนี่ย นะที่สุดแล้วก็นะ จะทำให้พี่น้องที่นับถือฝ่าหลุนกงที่อยู่ในฮ่องกงเนี่ย เป็นอันตรายได้นะครับนี่ก็โอ้นะ อะไรกันมนุษย์เราเนี่ยทำไมจะอยู่ด้วยกันดีๆไม่ได้นะครับ นะมีเลือดเนื้อมีชีวิตนะครับ เรคิคาเรลลี่นะครับ อ่าออกนะจะลาออกจาก NASCAR นะ หลังจากที่ อ่านะ การแข่งรถนี่เขาห้ามเอาธงธง Confederate flag นะครับธงเนี้ยนะครับเดี๋ยวไปน้องดูนะแป๊บหนึ่งเผื่อมีรูปให้พี่น้องนะ สัญลักษณ์ครูคลักแคลนก็เอาธงนี้ไปนะพวกนี้หัวรุนแรงทั้งหลายเนี่ยนะ เนี่ย ธงออกมาไหมเนี่ยนะเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะ นะ <coughs> คือวันนี้นะครับเขาสั่งห้ามกันไปละธงตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูประวัติกันนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่ง เนี่ยถ้าพี่น้องรู้ภาษาอังกฤษนะอยากรู้อะไรเนี่ยเรื่องมันอยู่ปลายนิ้วหมดเลยพี่น้องตั้งคำถามให้ถูกมันมาเองนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยธงตัวนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แม่ก็มองเห็นนิดเดียวนะพี่น้องนะ เนี่ยครับ นะครับหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยครับ เนื่องจากสัญลักษณ์เนี่ยมันย้อนนะไปในอดีตซึ่งมันขมขื่นนะนะ มันเป็นการใช้ความรุนแรงนะ เนี่ย มีการเหยียดผิวนะครับมีเรื่องของทาสเข้ามาเกี่ยวข้องนะ อย่างเงี้ย แบบนะยาวแล้วเนี่ยรายรายละเอียดนะครับ มีหยดเลือดเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยมีอยู่หลายระดับเลยนะครับเนี่ย Bloodstain Banner เนี่ย โอ้หนึ่งแปดหกห้าเนี่ยมันโอ้ย้อนไปนู่นนะครับสงครามนะหนึ่งแปดหกห้ากันไปนู่นก็มีนะ โอ้มีธงหลายอันอเมริกานี่น่าสนใจนะพี่น้องวันหลังผมต้อง ผมต้องนะ อ่าเอามาศึกษาแล้วมาเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยก็ดีนะแต่มันละเอียดเยอะเคยตอนสอนไอ้ ยู เอส Culture แล้วมันเยอะรายละเอียด นะครับก็เลยนะ บางอย่างก็ต้องสกิปไปนะ เนี่ย อันไหนที่มันเป็น อดีตนะครับที่ที่วันนี้มันมาสะเทือนใจคนผิวดำนะเรื่องโชว์เรื่องการเหยียดผิวการเหยียบย่ำการใช้ความรุนแรงเนี่ยนะ เนี่ยครับ ความหมายของ Confederation Flag นะครับ ผู้สนับสนุนของ นะ ธงอันนี้นะครับได้ใช้นะ การใช้ธงอันนี้นะครับ ผู้ที่สนับสนุนการใช้ธงอันนี้นะ ก็อ้างว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของทาง นะบรรพบุรุษทางภาคใต้ทางทางใต้นะ แล้วก็มรดกวัฒนธรรมของทางภาคใต้เพราะภาคใต้นี่คืออเมริกานี่พี่น้อง ที่เกิดสงครามกลางเมืองนี่นะคร่าวๆนะอันนี้เราได้นะ ที่ เมื่อก่อนมันมันเกิดสงครามกลางเมืองเนี่ยทางใต้เนี่ย รัฐทางใต้เนี่ย หน้าที่เขาปลูกฝ้ายปลูกนะ การเกษตรทั้งหลายนะยาสูบหรืออะไรเงี้ยนะ ก็ใช้แรงงานคนคนดำ นะ ทาส กำไรได้จากทาสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้กฎหมายเนี่ยนะมัน เอ่อเรื่องการเลิกทาสเนี่ยมันเกิดขึ้นนะส่วนทางเหนือเนี่ยค่อนข้างเจริญแล้วนะเจริญใช้เทคโนโลยีเปิดการตลาดนะการค้าขาย นะ ก็พยายามจะเอานะเอา เขาเรียกอะไรล่ะเอา อารยธรรมเนี่ยเข้าไปเป็นนะทั่วประเทศนะก็เนี่ยลินคอล์นเนี่ยนะครับอับราฮัมลินคอล์นถึงโดนฆ่าตายนะ แกพยายามให้แกให้เลิกทาสนะก็เนี่ยนะประวัติศาสตร์มันก็เป็นอย่างเงี้ยโดยทั่วไปอะนะประวัติศาสตร์มัน มันมีเลือดนะมันมีการขัดแย้งกันมาถึงวันนี้เมื่อมันมาถึงแบบนี้นะ นะ เอ่อ เอ่ออะไรนะ เมื่อจะต้องแก้ไขสังคมกันนะ มันผมก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันต้องมาชำระสะสางเพราะว่าของในอดีตนะเราจะไปติดกับมันมากก็ไม่ได้ในเมื่อมันเป็น เมื่อมันเป็นไอ้ นะเป็นเรื่องที่แทงใจคนมากเนี่ยนะถ้าคุยกันตกลงกันได้ก็ นะอาจจะเอาไปเก็บในพิพิธภัณฑ์ซะหรืออะไรเงี้ยนะที่จะมาตั้ง นะแทงหูแทงตาแทงใจผู้คนนะก็ นะนี่ก็เป็นเรื่องนะประวัติศาสตร์ของผู้คน นะ มันหมายถึง รัฐทางใต้นะมีสิบเอ็ดรัฐนะครับซึ่ง แต่ก็ไม่ยอมนะไม่ยอมอยู่กับรัฐอื่นนะครับในช่วงปีหนึ่งเก้าหก หนึ่งแปดหกศูนย์ถึงหนึ่งแปดหกหนึ่ง นะครับแล้วพยายามจะตั้งเป็นชาติใหม่ขึ้นมาจะแยกประเทศไงมันก็ต้องมาสู้กันนะเนี่ย นะ เพราะว่าเขาต้องการที่บอกว่าเฮ้ยต้องมีทาสไว้สิถ้าไม่มีฉันก็ตายสิอะไรประมาณนี้แย่สิก็เลยฆ่ากันนะนี่ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ อ้าวนะครับอ่าก็เนื้อหาสาระก็พอสมควรนะพี่น้องนะเอาน้องรินว่าไงเนี่ยทำไมดรเพิ่งมาใส่แบบนี้วันหลังใส่เสื้อกล้ามนะเอาทำไมฮะ <laughs> ทำไม เสื้อผ้านะผมช่วงนี้มันเข้าหน้าร้อนแล้วครับก็เนี่ยตามเนี้ยนะ ผมก็ ทำไมฮะใส่ ทำไมเพิ่งมาใส่ <laughs> ก็ผมก็ใส่อยู่เรื่อยๆแต่ว่าจัดรายการก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียบร้อยหน่อยแต่วันนี้ไปข้างนอกมานะแล้วมันร้อนช่วงนี้ร้อน ที่เท็กซัสเห็นบ่อยมากเลยธง Confederate นะครับอืม ก็สมบัตินะคนที่มีเงินมีทองเมื่อก่อนก็มีทาสนะเขาก็ภูมิใจเขาสู้เพื่อสิ่งนี้นะครับแต่โลกมันต้องไปข้างหน้า นะ ว่าไงเนี่ยโรคระบาดมีผลกระทบที่รุนแรงอย่างแน่นอนต่อประเทศในตะวันออกกลาง นำเม็ดเงินจากการขายน้ำมันใช่น้ำมันใช่ใช่มันกระทบจากน้ำมันด้วยแต่ตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ นะ อือ นะ นะนำเม็ดเงินจากการขายน้ำมันมาลงทุนทำธุรกิจครบวงจรรูปแบบ Entertainment แต่ตกอยู่ในสภาพเมืองร้างและความจริงน้ำมันต้องมีวันหมดถูกต้องเลย ประเทศอย่าง ยู เอ ยู เอ อี นะเขาถึง เอ่อเอาเงินไปลงทุนเรื่องนะ กีฬานะการท่องเที่ยวนะแล้วก็ศูนย์กลางการเงินการค้านะช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนะ <laughs> น้องแอปเปิลไปเตรียมทำกับข้าวนะครับขอบคุณมากนะครับอุตส่าห์ นั่งกันจนยาวเลยเนี่ย นะ อนุสาวรีย์ของกษัตริย์เมืองกาลาบุรีจะต้องถูกชำระ <laughs> นะคุณประชาชนคนธรรมดา นะครับ นะพี่น้องที่แวะเข้ามานะขอบคุณทุกท่านนะครับผมพยายามจะดูว่าพี่น้องมีคำถามมีอะไร นะครับ คุณกุลวดีบอกว่าอเมริกาทาง East Coast เขาฉลองวันหยุดให้โคลัมบัสนะครับซึ่งโคลัมบัสก็เป็นปัญหานะที่มาเจอเนี่ยมาเจอแล้วเนี่ยโคลัมบัสเข้ามานี่มาพร้อมกับการตายจำนวนมหาศาลของ <laughs> ของคนท้องถิ่นนะ นะ โรงเรียนปิดตอนนี้ต่อต้านมากเลยเพราะเขามาล่าเมืองขึ้นแล้วฆ่าคนอเมริกันอินเดียนแดงนะครับ กฎแห่งกรรมนะ คุณคิวสกิลบอกว่าลีนพวกมันจะใช้นักเลงที่เราไม่รู้จักทำให้เป็นเหมือนการปล้น กันฆ่ากันธรรมดาทำร้ายร่างกายลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยพวกเขาชอบเบี่ยงเบนความสนใจ นะ คือวันนี้ความจริงก็คือเผด็จการเมืองไทยต้องยอมรับแล้วว่า มันถึงเวลาที่สังคมไทยต้องเปลี่ยนแล้วนะครับท่านทั้งหลายที่อายุเยอะๆแล้วเนี่ยนะท่านก็เห็นอยู่นะ นะเจ็บไปตายไปกันก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดา คุณตัวเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะ ก็ยังออกไปสัมภาษณ์นะ ทำการแสดงทำงานเป็นปกติเลย นะแค่ไปล้ม นะจากการที่ทำงานอยู่ตรงนั้น ดูปกตินะร่าเริงนะแกก็สไตล์แกอย่างนั้นหน้าแกก็อาจจะช่วงหลังมันก็นะเหี่ยวอะไรไปบ้างตามสไตล์แกนะแต่ว่า พอเป็นปุ๊บแล้วเนี่ยนะ ไปตรวจพบทีหลังก็เนี่ยอาการมันอยู่ในระยะอย่างนี้พอคีโมปุ๊บร่างกายแกก็แย่แล้วก็ไปเลย นะภรรยานี่เอาสามีไปโรงพยาบาลเนี่ยคิดว่าจะได้กลับบ้านอยู่ไม่คิดว่าจะเป็นอะไรมากมายเนี่ยมันไม่แน่นอนหรอกชีวิตอะแล้วพวกท่านทั้งหลายที่แก่ จะลงลงกันแล้วเนี่ยท่านทำไมจะต้องไปยึดติดกันมากมายกับอำนาจทำไมไม่ปล่อยให้คนรุ่นใหม่เขาแข่งกันเข้ามาทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองท่านเองหลายคนก็รับใช้ประเทศชาติเป็นนายพลเป็นผบทบก็ถือว่าได้ทำประโยชน์กับบ้านกับเมืองพอสมควรผมไม่ไม่ไปตีค่าราคาใครต่ำขนาดนั้นหรอกนะว่าทุกคนนี่คิดร้ายกับบ้านเมืองไม่หรอกที่ทำน่ะคุณอาจจะคิดดีเชื่อว่าตัวเองทำดีนะแต่ว่าในเมื่อมันดีไม่พอแล้วจริงๆเนี่ยดีโดยที่ลัดวงจรโดยที่ทำลายหลักการเนี่ยมันไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องกลับมาเป็น นะกลับมาเป็น ไม่ใช่กลับมาแล้วท่านต้องกลับสู่ความจริงนะ แล้วก็ถอยไปซะออกไปซะเหมือนที่เราพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์เนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้อง ปรับเนื้อปรับตัว ครับมันมันเป็นอย่างนั้น เอาละขอบคุณมากพี่น้องนี่ก็นะอยู่กันมาจนถึง ท้ายๆเลยนะครับ คุณประชาชนธรรมดาโครงการรถไฟฟ้าของอีลอน มัสก์มีผลกระทบต่อผู้ผลิตน้ำมันแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มากนะ นะจะมีผลก็บริษัทผลิตรถนะครับผลิตรถ น้ำมันก็บ้างเล็กน้อยแต่ว่านะตลาดมันยังเยอะอยู่ประเทศจีนเนี่ยช่วงสิบปีที่ผ่านมานี่บริษัทรถต่างๆได้กำไรจากที่นั่นเยอะ นะแต่ว่าต่อไปนี่นะถ้าเกิดว่าเรื่องของแบตเตอรี่นะซึ่งตอนนี้อีลอน มัสก์เนี่ยก็พยายามจะลงทุนในเรื่องการพัฒนาแบตเตอรี่ถ้าแบตเตอรี่ดีนะต่อไปเนี่ยแทบจะไม่ต้อง <coughs> เขาเรียกอะไรไม่ต้องไปเสียบอยู่อย่างนั้นนะก็ใช้วิธีเปลี่ยนสินะครับ นะถึงเวลาก็ก็เอาเปลี่ยนนะสอดใส่เข้าไปแทนเลยนะครับไปถึงร้านปุ๊บก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราต้องดูว่านะเขาจะทำยังไงกันถ้าแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่ มันพัฒนาถึงจุดที่เราไม่ต้องเสียเวลาขับรถไปหนึ่งนะคือขับได้ยาวนะไม่ใช่มันต้องขับไปสี่ร้อย ห้าร้อยกิโล นะหกร้อยกิโลแล้วก็ต้องโอ้ยไปนั่งเสียบรออยู่เป็นชั่วโมงอย่างเงี้ยมันไม่ไหวครับบางทีเราจำเป็นต้องเดินทาง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปในจุดที่มันไม่มีที่ให้เสียบอย่างเงี้ยมันก็ลำบากอีกนะ เนี่ย อืม <coughs> ครับเอาละนะเดี๋ยวจะยาวเกินไปละขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณแอดมินทุกท่านเลย นะครับขอบคุณพี่อีทนะครับเมื่อคืนเมื่อวันก่อนเนี่ยเห็นเห็นละนะครับก็แรงสนับสนุนแล้วก็เรื่องของน้องๆนะครับเดี๋ยว นะผมจะแจ้งให้พี่น้องนี่ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะตอนนี้นะครับ พี่น้องที่ได้ส่งเช็คส่งอะไรมานี่ผมยังไม่มีเวลาไป ไปไปดูเลยนะครับแล้วอาจจะไม่ได้ขึ้นแล้วก็ Western Union ที่ส่งมาก็ยังไม่ได้ไปรับนะครับต้องขออภัยจริงๆก็ติดอยู่หลายเรื่อง นะครับอ้าว นี่บักตูบอกว่าขอเพลงทั้งรักทั้งเกลียดนะครับป๋าเบิร์ดฮ่า เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้ รู้รู้เธอมีคู่ใจ เสียงแหบ ฉันก็ยังไม่ไหวปักใจลงไหลในเธอ หลอกทำไม <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นรายการร้องเพลงไปนะก็เนี่ยคอแห้งเลยพี่น้องเห็นไหมเนี่ยนะ อ่าคุณยายนะแวะเข้ามาบอกฟังไม่เบื่อเลยฟังจนจบนะครับ อ่าถือว่าเป็นเพื่อนกันช่วงนี้ได้เริ่มไปทำงานกันหรือยังครับ ได้นะได้ไปเริ่มกลับไปทำงานกันหรือยัง ทางออสเตรเลียทางยุโรปนะครับเข้าใจว่าน่าจะเริ่มทำงานกันแล้วนะครับเอาละนะครับ ทำงานก็ขอให้อะไรเนี่ยเห็นข่าวรัฐล้วงข้อมูลอะไรนะครับหนึ่งจุด อ๋ออันนั้นข้อมูล การใช้โทรศัพท์ของพี่น้องเขาพยายามจะทำครับเขาพยายามจะทำนะครับเขาพยายามจะทำนะคุณขอเงินประกันดรพูดจนผมหลับนี่คนที่หลับนี่นะคือคนข้างตัวผมนะผมจัดรายการเมื่อไหร่เนี่ยแกนอนฟังปุ๊บหลับเลย พอผมจบรายการเมื่อไหร่ปุ๊บตื่นทันทีครับ <laughs> นี่ก็เป็นยานอนหลับชั้นดีนะครับเอาละพี่น้องครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ